ก็สวัสดีนะคะนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นาคก็เอาฮานอยนะคะ มาลงให้พี่น้องได้ดูอีกเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะอันนี้มาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ เวียดนามนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่น้องมาดูกันเลย อันนี้นะคะเมื่อวานเนาะเมื่อวานของนอย นอยปกตินะคะ เมื่อวานก็แตกสามตัวนะคะ เมื่อวานเนาะ ใครที่กดติดตามนาคนะคะ ก็รวยๆนะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานเข้าทั้งหมดเลยนะคะ เข้าหลักหกอ่ะเดี๋ยวนาคจะให้ดูทีละหลักอ่ะหลักหนึ่งก่อนก็ได้ หกศูนย์หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ หกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกอันนี้คือหลักหนึ่งนะคะ ใช่นาคจะให้ดูไปทีละหลักนะคะ ใช่แล้วทีนี้ก็คือหลักหก นี่ค่ะ อันนี้คือหลักหกนะคะ คือมันจะออกมาในลักษณะยังไงนะคะ ขอแค่ว่าให้มีเลขหลักบน คือมันจะ คือคั่วไว้อยู่ในในหลักแต่ละหลักของเขาอยู่แล้วนะคะ ใช่นี่ค่ะ อันนี้คือหลักหกนะคะ แล้วก็หลักศูนย์นะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูเนาะ หลักศูนย์นะคะนี่ค่ะ ใช่ อันนี้คือหลักศูนย์นะคะเนี่ยค่ะ นาคถึงบอกไงคะว่าจบครบชุดในเล่มเดียวคือชุดสามตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามเนี่ยค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าปังมากนะคะ ใช่นาคถึงบอกว่า ท่านใดที่มีนะคะก็คือ ได้นะคะ แต่จะได้น้อยได้มากคือตรงนั้นคือมันแล้วแต่ปัจจัยของเราเนาะนี่ค่ะ ก็คือรวยๆนะคะ แล้วก็ของ วี พี วี พี ก็เข้าที่หลักหกนะคะ ใช่เข้าที่หลักหกเมื่อวานนี้มาทั้งหก V มาทั้งหกปกติเลยเนาะอืม ใช่หวยเนี่ยเวลามันจะออกมันจะออกมาประมาณเนี้ยค่ะ ใช่ หกสองสองเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง อืม เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือหลักหกเนาะเนี่ยค่ะหกสองสอง นี่ค่ะ ก็รวยๆนะคะ ใช่ คือวันนี้ก็ ด่วนหน่อยนะคะ ใช่ คือก็ นี่ค่ะ ก็ดูตามนี้นะคะ อันนี้ปกติอันนี้ วี พี นะคะ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะให้ดู ของชุดล่างนี่ค่ะ อันนี้ก็คือชุดล่างของเมื่อวานนะคะ ชุดล่างเมื่อวาน ปกติก็คือ เก้าสี่ วี ไอ พี ก็คือ ห้าหก ก็มาทั้งบนทั้งล่าง เอ้ยมาทั้ง นอยปกติ แล้วก็ นอย นอย วี ไอ พี นะคะ เดี๋ยวน่าจะให้ดูเนาะ เมื่อวาน เมื่อวานก็คือ ตุลานะคะ สามสิบเอ็ด ตุลา เก้าสี่ เก้าสี่ แล้วก็ห้าหกนะคะ เดี๋ยวนะ เก้าสี่ด้วย แล้วก็ห้าหกด้วย เก้าสี่ เดี๋ยวห้าหกนะคะ เดี๋ยวน่าจะดูให้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เก้าสี่นะคะ เก้าสี่ และนี้ห้าหกเนี่ยค่ะ ของเดือนตุลาเนาะ แล้วก็คือเดือนเดือนนี้นะคะ อันนี้ก็คือรวยๆนะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็คือพฤศจินะคะ ก็คือวันที่หนึ่งเนาะ หนึ่งพฤศจินะคะ หนึ่งพฤศจิก็เปิดไปที่เดือนพฤศจินะคะ ถ้าเป็นชุด เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นชุด ถ้าเป็นชุดคัดเด่นอย่างนี้ เราก็เปิดไปที่เดือนพฤศจินะคะ ดูตามเดือนนะคะ ใช่ ดูตามเดือนนะ เดือนนี้พฤศจิกา ก็คือดูไปที่พฤศจิกานะคะ ใช่ แต่อันนี้คือดูตามหลักเลขนะคะ แต่อันนี้คือดูตามเดือนเนี่ยค่ะ ถ้าใครมีแล้วก็คือประมาณนั้นนะคะ ก็คือดู แล้วเมื่อวานนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวหน้าขยับ เมื่อวาน เมื่อวานของนอยพิเศษเนี่ย นอยพิเศษหลุดหมดเลยนะคะ ใช่ นาคก็ต้องบอกนะคะว่านานๆมันจะหลุดหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเป็นนอยเนาะ ก็คือนอยไหนก็ช่าง ใช่ ถ้าสูตรมันมันเดินดีแล้วก็เดินแบบยาวๆ นานๆมันก็จะหลุดครั้งหนึ่ง แล้วเมื่อวานนี้ก็คือหลุดหมดเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะ แต่แผ่นใหญ่ก็เข้าอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูงวดที่จะออกคือวันนี้เนาะ ก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกา วันนี้ออกหลายหวยนะคะ หวยรัฐบาลไทย หวยฮานอย ใช่ นอยก็นอยทั้งสามนอย แล้วก็รัฐบาลไทยเนี่ยค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ พี่น้องดูเลย อืม เดี๋ยวก็ดูอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้เนี่ยค่ะ เมื่อวาน เมื่อวานนะคะ นาคบอกพี่น้องอยู่นะ เมื่อวาน สูตรที่เจ็ดนะคะ มันคิดได้หลักเดียวคือหลักศูนย์นะ ใช่ มันคิดได้หลักเดียวคือหลักศูนย์ แต่ห้าหน้ากันให้นะคะ เมื่อวาน คือ บอกไว้เลยว่าเต็มที่ค่ะ ปังรวยค่ะ ใช่ เมื่อวานนี้สุดสุดเลยค่ะ ของพิเศษนะ เขาบอกแล้วว่านาคก็จะชอบตามนอยพิเศษเนี่ยค่ะ เมื่อวานนาคก็อัดศูนย์ไป แล้วก็แผ่นนี้นะคะ แผ่นใหญ่เนาะ เมื่อวานนาคก็อัดเหมือนกันนะคะ พอดีมันตรงกับศูนย์ตรงนี้เนาะ นาคก็อัดไป อ๋อเดี๋ยวนะคะ ใช่ไหม อ๋อหนึ่งกับเก้าใช่เมื่อวานเมื่อวานเดี๋ยวนะคะอันนี้มันน่าจะไม่ได้เขียน หวยออกอะไรเนี่ยหวยออกหนึ่งเจ็ดศูนย์ที่นาคบอกว่าถ้าศูนย์มันมาแล้วมันจะมาอีกไหมเนี่ยค่ะ หนึ่ง นี่ค่ะมันมาหลักหนึ่งนะ หลักหนึ่งแต่นาคบอกว่านาคจะเอาหนึ่งกับเก้านะเมื่อวานแล้วก็อันนี้เลขที่มันคิดได้ตัวเดียวดับหลักร้อยคืออยู่นะคะแต่อันนี้นาคยังไม่ได้คิดเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือนาคนึกว่านาคทำเสร็จแล้ว ไม่เป็นไรค่ะแป๊บเดียวค่ะพี่น้องอันนี้อันนี้ของวันใหม่นะเนี่ย ของวันใหม่นะคะ ใช่เพราะว่านาคก็ อันนี้คือได้เจ็ดตัวเดียวนะใช่แต่น่าจะกันหนึ่งให้นะคะ เนี่ยดูนะคะได้เจ็ดตัวเดียวนะ ดูนะคะว่าคือของเขาจะมาอีกไหม อันนี้คือได้สี่กับสองถ้าสูตรไหนมันได้แค่ตัวเดียวหน้าก็จะติ๊กปากกาแดงด้านล่างให้นะคะใช่ เพื่อ เพื่อแบบไหนเพื่อ คือ เราจะได้ดูนะคะว่าความน่าจะมาความน่าจะเป็นคือมันจะเป็นได้ไหมอันนี้ก็ได้หนึ่งตัวเดียวนะคะใช่แต่หน้ากันห้าให้นะ คือเพราะปกติแล้วสูตรเนี่ย สูตรนี้มันก็ ไม่ใช่ว่า จะได้คิดเหมือนกันทุกวันนะคะใช่เพราะว่าสูตรแต่ละวันมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะอันนี้ก็ได้ห้าแค่ตัวเดียวนะคะ แต่หน้ากันแปดให้เนาะ ที่หน้าขีดปากกาด้านล่างเนี่ยพี่น้องดูนะคือมันเป็นเลขหลักเดียวนะแต่หน้าเผื่อไว้ให้นะคะใช่เพราะว่าเผื่อไว้เนาะ ก็คือตัวกันนะคะถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือตัวกัน คือตัวกันนะคะใช่แล้วก็ดูเอานะคะว่า คือความน่าจะมาความน่าจะเป็นมัน คือมันจะ ประมาณไหนได้ อืม ถ้ารีบแล้วก็อย่างเงี้ย อ่ะไปโม่ช่วยแกะ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องแคปเอาเลยนะ แต่อันนี้หน้าแกงไม่ได้กันให้นะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะหน้าขอทวนสูตรก่อน เดี๋ยวนะคะ สองกับแปด เก้ากับหนึ่งสามกับแปดโอเค อันนี้หนึ่งกับเก้านะคะอ่ะ หน้ากันหนึ่งแล้วก็กันหกให้แล้วกันเนี่ยค่ะอ่าพี่น้องแคปนะ แคปเลยนะคะใช่เดี๋ยวหน้าจะได้ทำ นอยนอยปกติ เมื่อวานนี้นะคะใครอัดเต็มที่เลยนะคะหลักศูนย์เนาะ หน้าก็ถึงบอกว่าถ้านานๆคือมันจะมาหลักเลขตัวเดียวครั้งหนึ่งนะคะ มันจะมาหลักเลขตัวเดียวครั้งหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วคือก็ก็ต้องดูนะคะใช่ว่า คือมันจะมาในลักษณะยังไง ถ้าคิดออกมาแล้วถ้าตัวไหนคือมันล็อกไหน สูตรไหนที่มันได้เลขตัวเดียวน่าจะติ๊กด้านล่างให้นะคะจะติ๊กเป็นตัวหนังสือสีแดงเนาะ คือจะขีดด้านล่างให้ ว่า คือสูตรนี้มันคิดได้ แค่ตัวเดียวเนาะแต่ทีนี้ว่าหน้าก็กันให้ ก็ดูนะคะว่าความน่าจะมา ความน่าจะเป็นนั้นคือมันจะเป็นได้ไหม จะมาได้ไหมแค่นั้นแหละใช่เพราะว่าจริงๆแล้วสูตร มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะใช่มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก อ่าเสร็จแล้วนะคะ ด่วนหน่อยนะคะใช่เดี๋ยวน่าจะได้ไปธุระ นี่ค่ะ พี่น้องดูนะ เมื่อวาน อันนี้ที่มาหลักเดียวนี้ก็ก็ไม่ใช่ว่าเข้านะคะใช่นาคถึงบอกว่าเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าสูตรไหนที่เขาเคยเดินดี สูตรไหนที่เขาเคยมามันก็จะเข้านะคะแต่ถ้าสูตรไหนที่เขาไม่ถึงจะคิดได้เป็นหลักเลขตัวเดียว แต่ ถ้าเขาไม่ไม่เคยมาอย่างเงี้ยเลขมันก็จะไม่มานะคะใช่แต่ถ้าเหมือนนอยนอยนอยพิเศษน่ะคือของเขามันมาปกติ มันก็จะมาในลักลักษณะอย่างนั้นนะคะใช่เราก็ต้องดูนะคะ อืมเราก็ต้องดูแล้วก็ต้องเผื่อไว้ด้วยเนี่ยค่ะแคปเอาเลยนะคะเดี๋ยว น่าจะทำนอยนี้ให้ นี่ค่ะแผ่นใหญ่นี่คือ เมื่อวานนี้ก็คือสามเด้งนะคะใครที่ตามเนาะแต่ปกติแล้วคือนาคตามน้อยนาคเอาน้อยพิเศษแล้วนาคก็จะไม่ตามน้อยอื่นๆนะคะ เนาะเดี๋ยวนะเมื่อวานนี้สามเด้งเลย อืม โอเค วันนี้สองกับสี่นะคะ เดี๋ยวน่าจะกันสองกับสี่ให้เนาะ สองกับสี่นะคะ อ่ะแคปเลยค่ะ ใช่ เพราะนาคมีธุระเนาะเนี่ยค่ะ อ้าว เลขอีกแผ่นหนึ่งไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง เอ้า นี้พิเศษ อันนี้นอยปกติ อ้าว แล้ว วี พี อ๋อนี่ อันนี้แคปเอาเลยนะคะ แคปเลยนะ แคปเลยนะคะ ใช่ เดี๋ยวหน้าจะลงหน่อย หน่อยพี่ เอยหน่อย วี พี ให้ดู หกสองสอง หลักไหนที่ได้เลขตัวเดียวน่าจะติ๊กปากกาแดงด้านล่างให้นะคะ แล้วพี่น้องก็พิจารณาเอาเนาะ ว่า ความน่าจะมาความน่าจะเป็นนั้นคือ มันจะมาได้ไหม ถ้าตัวไหนที่คิดออกมาแล้วได้เลขตัวเดียวน่าจะ แต้มปากกาแดงด้านล่างให้นะคะ ว่ามันคิดออกมาแล้วมันได้เลขตัวเดียว น่าจะแต้มปากกาสีแดงนะคะ สีแดงเนาะด้านล่างให้ เพราะว่าเผื่อ เผื่อนะคะ เผื่อเนาะ หกสองสอง สาม อันนี้ก็ได้ห้าตัวเดียวนะคะ อืม อืม เดี๋ยวถ้าตัวไหนมันได้ตัวเดียว อืม เนี่ย สูตรนี้ทำไมได้ห้า เอ้ย ได้หลัก หลักเลขตัวเดียวเยอะจัง เนี่ย อันนี้ก็ได้ศูนย์ อ่าแคปแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะ อ่าดูของนอยนี้ อันนี้นอยพิเศษนะคะ พี่น้องดูนะ ที่หน้าแต้มด้านล่างเนี่ย คือมันมันได้คิดออกมาแล้วนะคะ คำนวณออกมาแล้วมันได้เลขแค่ตัวเดียวเนาะ หน้าก็ติ๊กให้ แต่พี่น้องก็เลือกเอานะคะ ว่าจะชอบสูตรไหนหลักไหน ใช่ ชอบสูตรไหนหลักไหนเราก็จัดไปเลยนะคะ ใช่ เราก็ต้องดูนะคะว่าเราชอบแบบไหนเนาะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อืม แล้วก็แผ่นใหญ่นี้นะคะ แผ่นใหญ่เมื่อวานนี้หลุดนะคะ หลังจากที่เดินยาวๆนะคะ เมื่อวานนี้หลุดนะ นาคบอกถ้าหวยมันเดินยาวๆมันก็จะหลุดหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือไม่เป็นไร ใช่ อืม อันนี้อะไรเนี่ย สี่ หนึ่งเหรอ หก เจ็ด โอเค อันนี้ก็คือได้หนึ่งตัวเดียวนะคะ อันนี้กันหนึ่งเนาะ น่าจะกันหนึ่งกับศูนย์ให้นะคะ แต่จริงๆแล้วของเขาได้หนึ่งแค่ตัวเดียวนะ ถ้าเป็นสูตรนี้นะคะ ใช่ ดับหลักร้อยคือสามอ่ะ แคปเอาเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าถ้าสูตรไหนที่มันได้ตัวเดียวนะคะ น่าจะติ๊กปากกาสีแดงอย่างนี้ให้นะคะ ใช่เนี่ย น่าจะขีดด้านล่างให้ดูอย่างนี้นะคะ อันนี้คือได้ห้านะ อันนี้คือได้ศูนย์ นี้คือได้หก อันนี้สองห้า อืม ห้าก็น่าลุ้นนะคะ เพราะว่าสูตรนี้มันก็ได้ห้าตัวเดียว หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมนะ เพราะว่าหกกับเก้ามันชอบกระดกมาก หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องแคปเอาเลยนะ เพราะว่าวันนี้คือ รีบหน่อยแล้วก็ด่วนหน่อยนะคะ วันนี้คือ หวยรัฐบาลไทยออกนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกาปีหกสิบสามนะคะ แล้วก็สรุปหน้าก็ลงให้แล้วนะคะ ก็คือหวยรัฐบาลไทยเนาะ แล้วก็ พูดคุยก่อนหวยออกก็คือลงให้แล้ว ถ้ายังไงนะคะ หน้าก็ ฝากให้พี่น้องไปกดติดตามด้วยนะคะ จริงๆแล้วก็คือมาทุกอย่างมันคือตามสูตรนะคะ พี่น้อง น่าคิดว่าถ้าสูตรมันเดินดีมันก็น่าจะโอเคอยู่เนาะ ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วคือมันตามสูตร แต่หวยจะออกมาในลักษณะยังไงคืออันนั้นนาคก็ไม่รู้นะคะ เพราะนาคคิดว่านาคทำออกมาตามสูตร ถ้าสูตรมันเดินดีนาคคิดว่ามันก็ต้องยังเข้าอยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วนานๆนะคะ มันถึงจะหลุดครั้งหนึ่งเนาะถ้าเป็นสูตรหลักเลขที่ว่านาคทำลงใน ในหวยรัฐบาลไทยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะถ้ายังไงก็คือให้พี่น้องรับชมรับฟังอย่างมีสตินะคะ คือทุกอย่างต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แล้วก็หวยฮานอยนาคก็จะทำลงให้ดูทุกวันนะคะ แล้วถ้าเป็นหวยลาวนาคก็จะลงลาววันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะคะ ใช่ ถ้ายังไงนะคะก็คือคลิปนี้เนาะห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน ก่อนที่จะมาลุ้นฮานอยนะคะ เราก็ไปลุ้นหวยรัฐบาลไทย ก่อนเนาะเพราะว่าหวยรัฐบาลไทยก็คือจะออกก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เฮงเฮงรวยๆนะคะ วันนี้คือมีหลายหวยมากใช่ ก็เฮงเฮงรวยๆนะคะ ก็ เรามาลุ้นพร้อมๆกันนะคะใช่ ก็คือจริงๆแล้วหวยจะออกเลขไหนก็คือไม่มีใครรู้แล้วค่ะ ใช่ก็คือ แล้วนาคก็ไม่ได้เชื่อนะคะ ไม่ได้เชื่อว่าคือ อันนั้นนาคไม่ไม่ขอพูดแล้วกัน คือมันนอกประเด็นเนาะใช่ อันนี้คือเอาตามสูตรของนาคดีกว่าใช่ ก็คือ ถูกผิดก็ไม่มีใครรู้ เพราะว่านาคก็คือทำตามสูตรนะคะ แต่ปกติแล้วสูตรของนาคนาคก็จะบอกไว้เลยนะคะ ก็คือ นานๆมันจะหลุดหนึ่งครั้งนะคะ สูตรล็อกเลขที่ว่านาค หยิบยกขึ้นไปเป็นเด่น เด่นบนเด่นล่างใช่ ถ้าสูตรมันเดินดีนาคคิดว่ายังไงมันก็ต้องมา ใช่ในในหลักเลขเด่นนะคะใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมันก็ไม่น่าที่จะ หลุดปกติแล้วเจ็ดแปดงวด บางบางบางสูตรนะคะก็คือสิบกว่างวดเลยใช่แต่หน้าก็ก็คืออยากให้มันเข้านะคะใช่พี่น้องก็จะได้กันเนาะแต่ถ้าเป็นส่วนตัวของนาคนาคก็คือก็ยังยืนยันคำเดิมเหมือนที่ลงไปนะคะใช่ก็คือตามนั้นนี่ค่ะถ้ายังไงคลิปนี้ก็เฮงๆรวยๆนะคะก็สวัสดีนะคะ